เราก็โกยโกยมาไว้ตรงท้ายทอยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา ศีรษะเรากลิ้งไปกลิ้งมาให้เกิดหลุมอะแล้วมันจะล็อกคอของเราไว้เลยอะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ วันนี้นะคะลี่ก็จะมาพูดถึง หมอนร้อยปีนะคะ หรือหมอนเปลือกโซบะนั่นเองค่ะ นี่ <laughs> น่ารักไหม มันจะมีหลายไซส์มากเลยนะ มีตั้งแต่ S M L XL อะไรอย่างเงี้ย คือลี่ก็ตอนนั้นนะคะ โอ้หลายใบนะคะ อันนี้ก็คือแบบเป็นหมอนหนุนนะคะหมอน หนุนศีรษะนะคะ2ใบ แล้วก็มีใบขนาดกลาง แล้วก็มีใบขนาดเล็กนะคะ ที่เขาแถมมาให้นะคะ ตอนนั้นมันแบบเหมือนมีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือว่าลี่เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีปัญหาในการนอนนะคะ เปลี่ยนหมอนบ่อยมากนะคะ แล้วก็ มีแบบบางทีนะคะกรนออกมาจนแบบได้ยินเสียงกรนของตัวเองแล้วก็สะดุ้งตื่นนะคะณตอนนั้นนะก็ไม่รู้ว่า <laughs> ทำไมเป็นคนกรนดังขนาดนั้นนะ ก็แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับว่านอนตกหมอนมั่งบางทีก็รู้สึกว่า หมอนที่เราใช้อยู่อะค่ะ คือเราเปลี่ยนประจำเลยอะคือจากแบบ ที่มันนิ่มๆอะค่ะ มันแบบคือเป็นคนที่ชอบนอนหมอนนิ่มอะ <laughs> แล้วพอเราซื้อแบบนิ่มๆมาใช่ไหมมันก็พอใช้ๆไปมันก็ยิ่งแฟบลงนะคะ หรือไม่บางทีนะคะก็ แข็งเกินไปอ่ะบางทีมันก็สูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือ มีปัญหากับหมอนเยอะมาก แล้วก็เปลี่ยนหมอนเยอะมากด้วยค่ะในปีหนึ่งนะคะ ไม่ใช้หมอนไม่ทนเลยอะว่าง่ายๆเนาะก็สำหรับใครที่มีอาการแบบว่าปวดคอนะคะ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง นอนกรนนะคะ เจ้าหมอนเปลือกโซบะนี้นะคะ ก็คือว่า ข้างในเนี้ยนะคะเขาก็จะคือเป็นเปลือกข้าวสาลีนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆแบบกลีบบัวเนาะก็จะมีขนาดประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะเขาจะอยู่ในนี้มันจะเหมือนกับถุงทรายอะ่ะซึ่งอย่างอันเนี้ยนะโหลี่เอาไปชั่งน้ำหนักมาแล้วอะ <laughs> หนักเกือบแบบ 4-5 โลอะคือมันหนักมากนะคะ แล้วก็คือมันก็มีข้อดีข้อเสียนะ คืออย่างที่ลี่เพิ่งรีวิวไปเนอะเกี่ยวกับเครื่องดูดไรฝุ่นนะคะ ก็โอ้โหเห็นไหมคะมันน่าตกใจมากคือฝุ่นจากเปลือกโซบะมันออกมาเยอะมากนะคะ นั่นก็คือว่า ในการใช้หมอนเปลือกโซบะเนี่ยเราจะต้องมีการทำความสะอาดเปลือกโซบะนะคะ อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะ ก็คือว่าเอามาตากแดดเอามาล่อนเอาฝุ่นผงออกนะ เพราะว่ามันเป็นวัสดุจากธรรมชาติใช่ไหมคะ มันก็สามารถย่อยสลายได้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเวลาเรานอนแล้วอ่ะเขาก็บอกว่ามันจะทำให้ ศีรษะเราเย็นนะคะ มันจะเย็นกว่าพวกหมอนขนเป็ดขนสัตว์อะไรพวกอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็เย็นกว่าพวกใยสังเคราะห์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้รู้สึกว่าสบายขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะระบายอากาศได้ดีกว่านะคะ 1-2 องศานะ ก็เท่าที่ลี่ใช้มาเป็นระยะเวลา <laughs> 6-7 ปีนะคะ มันทนมากเลยนะ คือจริงๆแล้วว่าลี่เป็นคนชอบนอนหมอนนิ่มอ่ะ ใครที่แบบว่า ชอบนอนหมอนนิ่มๆนุ่มๆอ่ะ อันเนี้ยคืออาจจะรู้สึกช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยโอเคนะสำหรับลี่เองนะ เพราะตัวลี่เป็นไง ตอนแรกก็ลี่ก็แบบนอนแล้วก็แบบว่าเฮ้ย แบบมัน <laughs> คือคนชอบนอนนุ่มๆอ่ะ แล้วมาเจออันเนี้ยมันจะเหมือนถุงทรายอ่ะ เนี่ย เพื่อนๆจะได้ยินเสียงไหม เนี่ย แล้วคราวนี้แบบว่าเวลาเรานอนไปอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันจะได้ยินเสียงไง พอเราขยับหนัง พอขยับศีรษะอ่ะ มันก็จะแบบแกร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 บเนี่ย ได้ยินนะ เนี่ย แล้วมันก็จะแบบว่า แล้วมันอยู่ข้างหูเราด้วยอ่ะ <laughs> ช่วงแรกก็แบบว่าไม่ชินไง แต่ว่าพอเราใช้ไปแบบนอนทุกวันอย่างเงี้ย มันก็โอเคเนาะ มันก็ชินละ แล้วก็วิธีการนอนอ่ะ ก็คือให้เราอะค่ะ โกยหมอนอ่ะ โกยโกย ด้วยความที่มันเหมือนถุงทรายใช่ปะ <laughs> เราก็โกยโกยมาไว้ตรงท้ายทอยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา ศีรษะเรากิ้งไปกิ้งมาให้เกิดหลุมอ่ะ แล้วมันจะล็อกคอของเราไว้เลยอ่ะ แต่ว่าตื่นเช้ามาก็มันอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพเดิม <laughs> เพราะเราก็ต้องมีการกลิ้งบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ ที่แบบว่าใช้มาจนถึงแบบ 6-7 ปีเนี่ย ก็เพราะว่าด้วยราคามันค่อนข้างสูงมาก คือณตอนนั้นน่ะลี่ก็มีเพื่อนแนะนำเนอะบอกว่าไปใช้ขนเป็ดสิ ตอนแรกเราก็ คือโดยปกติอ่ะเราก็จะใช้ราคาไม่ถึงพัน ก็มีเพื่อนอีกคนนึงอ่ะแนะนำบอกว่าเฮ้ยมาใช้หมอนเปลือกโซบะดิ เพราะว่ามันมีโปรโมชั่นด้วยอะไรนะ ตอนนั้นนะคะ ซื้อในห้างก็ค่อนข้างสูงนะ ราคาใบละ 2,000 กว่าบาท <laughs> กัดฟันซื้อเลยนะคะ แล้วก็มีตัวแถมมาด้วยนะคะ ก็ณตอนนั้นน่ะ ก็คือเราก็เหมือนกับว่า <laughs> ใช้เพราะว่าเหมือนกับว่าที่ใช้มาทุกวันเนี้ยก็คือหนึ่งมันก็ทนไง มันก็ทนสมราคามันเนาะ แล้วก็ เสียดายตังค์ <laughs> ไม่ใช่ว่าเสียดายตังค์ คือของมันก็ยังโอเคอ่ะ มันก็ไม่พังไง เราก็ต้องใช้ไปเนาะ ลี่ก็ว่ามันก็คุ้มค่านะ แต่ว่าถามว่า คือลี่เป็นคนชอบแบบหมอนนุ่มอ่ะ แต่ก็ยังนอนมาได้ทุกวันนี้เนาะ ก็มีความรู้สึกว่าไอ้อาการที่เรา นอนกรนน่ะ คือลี่ก็ไม่ได้ถึงขั้นนอนกรนอะไรมากมายนะ ก็คือรู้สึกว่าตั้งแต่มานอนหมอนอันเนี้ย เราก็รู้สึกว่าไม่ได้ยินเสียงกรนของตัวเองอะ บางครั้งก็อาจจะมีนอนกัดฟัน เกิดบ้างไหมอะไรเงี้ยไม่รู้ ว่าเกิดอาการเครียดหรืออะไรนะก็ ถ้ายังไงก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะก็ลองดูหลายๆแบบเนอะเพราะว่าอย่างลี่เองเนี้ยคือมันซื้อไปแล้วเราก็จะใช้ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดอะค่ะสำหรับวันนี้นะคะลี่ก็มาแชร์หมอนเปลือกโซบะนะคะเผื่อใครยังไม่รู้จักนะคะสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆที่ลี่จะนำมาเสนอนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย